เรื่อง ซี อี โอ ท่านเห็นไหมครับวันก่อนทักษิณพูดสัมภาษณ์มา จากประเทศสหรัฐอเมริกา เขาพูดว่าปลงแล้ว ชีวิตเคยขึ้นนรกเคยตกสวรรค์ ขึ้นสวรรค์สองครั้งลงนรกสองครั้ง คำว่าสวรรค์ของเขาดูสิครับ สวรรค์คือได้เป็นนายก เคยรวย ตกนรกก็คือ ไปทำผิดศาลพิพากษาแล้วก็หนีออกไปต่างประเทศ นะนรก นี่คือนรกที่เป็นจริง แล้วก็เลยปลง แล้วพูดต่อไปว่า เศรษฐีเม็กซิโก คนหนึ่งนะครับ คุณ คุณลิมผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ที่เขาบอกว่า นี่ถ้าผมไม่โดน ถูกยึดอำนาจวันนี้ตอนนั้นเขาก็รวยเท่าๆกัน แต่วันนี้ คนนี้ที่จริงก็เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกนะมีเงินประมาณ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นล้านบาท มีเงินเกือบเท่างบประมาณแผ่นดินของประเทศไทย เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้คือเทียบกับตัวเองว่าตัวเองก็เลยตกอันดับไป นี่วิธีคิดนะครับ เขาคิดถึงจะเป็นเศรษฐีโลกเปรียบเทียบระดับนั้น ฉะนั้นพี่น้องเห็นไหมครับว่าคนชอบตั้งคำถาม เวลา เศรษฐีจะพูดนักการเมืองพูด เห็นไหมรถคันหนึ่งไม่รู้สี่สิบห้าสิบล้านอุตสาห์ไม่รู้นั่งแล้วมันจะขึ้นสวรรค์จริงหรือเปล่า นะครับที่ซื้อกันมาอะไรกันมา แล้วเวลาคนก็ตั้งคำถามมันจะเอาเงินไปทำอะไรกันนักหนา คนเวลาโลภเนี่ยครับเขาจะคิดไปไกล เขาไม่ได้คิดว่าเศรษฐีเมืองไทย รวยขนาดนั้นขนาดนี้ แล้วจะพอจะกินเพราะเราเป็นคนจนเรากินข้าวแกงกินข้าวราดแกงกินผักกินน้ำพริกกินปลาร้าเสร็จแล้วเรารู้สึกว่ามันอิ่มมันพอคุณค่าอาหารมันก็ได้แต่คนที่เขาคิดเรื่องความร่ำรวยเขาจะพิจไกลๆคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของโลกนะ น่าจะเป็นเจ้าของโลกน่าจะเป็นร่ำรวยระดับนั้น เพื่อจะได้เห็นว่านั่นคือเป้าหมายทิศทาง พี่น้องครับ มหาตมะทันทีท่านเคยบอกว่า ในโลกนี้ทรัพยากรทั้งโลกนี้มันเพียงพอสำหรับมนุษย์ทุกคน แต่ถ้ามันมีคนโลภเกิดขึ้นมาสักคนเดียวเนี่ยทรัพยากรมันจะไม่เพียงพอเลย แล้วพี่น้องเห็นไหมครับวันนี้โลกมันวิกฤตเพราะมาจากพวกโลภ โลภ แล้วก็มีแรงจูงใจ ที่จะได้เป็นเศรษฐีโลก แล้วก็มีโอกาส ถ้ามีเงินเอาเงินไปซื้ออำนาจได้อำนาจก็กอบโกยเงิน เอาเงินไปซื้ออำนาจต่อกันอยู่แบบนี้ ในเมื่อเงินจำนวนมหาศาลไปอยู่กับพวกโลภพวกนี้ พวกนายทุน ที่มาอ้างว่าทำงานการเมืองเพื่อประชาชนเนี่ย เมื่อทรัพย์สินไปอยู่กับคนคนเดียวคนส่วนใหญ่มันก็จนนะครับมันจะเอาไปแบ่งปันกันได้ยังไง เพราะจิตสาธารณะไม่ได้มี แต่ถ้าจะให้อะไรไปก็ต้องได้ประโยชน์ รองนายก ปลอดศพก็พูดกับใครๆทักษิณพูดเมื่อตอนนั้นนะว่า เห็นไหมครับถ้าชาวพี่น้องภูเก็ต อยากจะได้ นโยบายแบบนี้ก็ต้องเลือกพวกเรา เห็นไหมครับถ้าเป็นประชาธิปไตยเขาไม่พูดอย่างนั้น เขาต้องมองทั่วประเทศไม่ว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ต้องแก้ปัญหาอย่างทั่วด้านเพื่อกระจายรายได้ กระจายทรัพยากรให้กับคนทุกคนมีความมั่นคงในชีวิตอย่างจริงจัง แต่ไม่ใช่บอกว่าถ้าใครเลือกฉันฉันจะช่วยคนนั้นใครไม่เลือกก็ไม่ช่วยวิธีคิดแบบนี้มันคิดแบบพวกนายทุน ไม่ได้มีจิตใจสาธารณะไม่มีพรหมวิหารสี่ นะครับ และเขาก็แสดงออกมาให้เห็นถึงรองนายกอีกคนนะครับเสริมยังบอกว่าเขายกยินดีที่จะเป็นขี้ข้านักโทษ เห็นไหมครับ มันไม่ว่าจะดูอย่างไรถ้าคนไม่หูหนวกตาบอดมีสติมันสามารถที่จะเชื่อมร้อยพฤติกรรมต่างๆของคนเหล่านี้ว่าเขาบริหารบ้านเมืองเพื่อนักโทษ เพื่อพวกพ้อง หลายสิ่งหลายอย่างที่มันฟ้องมันร้องมันการกระทำต่างๆไม่ได้เพื่อ ประเทศชาติและประชาชน แต่ว่ามันไม่น่าเชื่อว่ามีพี่น้องอย่างพวกเราชาวบ้านชาวธรรมดาคนยากคนจนนะครับพอมารวมตัวกันหนืดเหนียวเป็นกระแส แล้วก็เสียสละมากไม่เคยคิดเรื่องผลประโยชน์ไม่เคยบ่น แต่ก็ทำหน้าที่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าปรากฏสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น นั่นก็คือ ขบวนการหน้ากากขาว ขบวนการหน้ากากขาวเลยครับพี่น้องครับ อย่าใครไปอ้างว่าใครเป็นเจ้าของใครอยู่เบื้องหลังเด็ดขาด อย่าใครไปเที่ยวนักถือฉวยโอกาสเด็ดขาด เพราะนี่คือกระบวนการของประชาชนที่เกิดขึ้น ตามสภาวะของธรรม ธรรมะธรรมชาติเมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้น มันก็ต้องมีสิ่งอื่นเกิดขึ้น เพื่อทวงดุลเพื่อจัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้มันหมดไปจากแผ่นดินอันนี้เป็นปรากฏการณ์แบบธรรมะธรรมชาติจริงๆนะครับพี่น้อง ฉะนั้นคนที่ไปเพราะอะไรแสดงว่าเขานำตัวเขาไม่จำเป็นต้องใครมาอ้างว่าเป็นผู้นำไม่ต้องให้ใครมานำประชาธิปไตยประชาชนก็เข้าใจเองว่า เห็นพ้องต้องกันคุยกัน เห็นไหมครับว่าไอทีเฟซบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นยุคทุนนิยมที่มันสร้างขึ้นมาและระบบแบบนี้แหละครับมันจะขุดหลุมฝังไอ้พวกนายทุนสามานพวกนี้ในที่สุด เพราะพี่น้องชาวบ้านเดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับไปนะครับเป็นล้านล้านคนแล้วนะ เป็นล้านล้านคนแล้วก็พูดชัด ว่าเราจะ ต่อสู้เพื่อขับไล่ระบบทักษิณในสิ้นแผ่นดินไทย เขาพูดชัดนะครับ แล้วไม่รู้พูดแบบนี้แล้วรัฐบาลจะไปตกใจอะไรเขาไม่ได้ว่ารัฐบาลสักหน่อย เห็นไหมฮะ ทำไมต้องไปกลัวต้องไปตกใจแล้วมันเป็นอะไรล่ะ แต่ถ้าบอกว่าประชาชนเขาต่อต้านการทุจริตการคอร์รัปชันก็เป็นนโยบายของรัฐบาลไม่ใช่เหรอแล้วน่าจะสนับสนุนเขานะ แต่ไม่ใช่มาตกใจกลัวเพราะเขาตรวจสอบแล้วก็ด่าคนตรวจสอบ เห็นไหมครับจะไปตรวจสอบคนอื่น นี่คือปรากฏการณ์ที่สำคัญ พี่น้องจำ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับวันที่สิบสาม ศาลฎีกามีคำพิพากษาเรื่องสามนาห้าห่วง ว่า คือไม่ได้พิจารณาในรายละเอียดแต่ว่ายกฟ้องเนื่องจาก ว่าผู้ฟ้องไม่มีอำนาจ พี่น้องเห็นไหมครับคดีนี้ เราเคารพ ทุกคนเคารพแต่ที่ผมกำลังจะพูดเพื่อให้พี่น้องได้เปรียบเทียบว่า ถ้ามีคนโกงการเลือกตั้งอะไรเหล่านี้ถ้าเป็นกฎหมายบอกว่าประชาชนฟ้องไม่ได้เนี่ยแล้วพี่น้องจะให้ใครจัดการ ให้กกตเหรอ ในขณะที่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เคยมีมติเคย มีคำพิพากษาชัดเจนแล้วว่า กกตนี่ทำผิด แต่ในเมื่อผู้ฟ้องไม่มีอำนาจตามหลักกฎหมายแล้ว ศาลฎีกาก็เลยไม่ไม่ไม่ต้องมาพิจารณาว่าอะไรถูกอะไรผิดฉะนั้นการที่ยกฟ้องไม่ได้บอกว่ากกตชุดนั้นไม่ ผิดหรือไม่ผิดในการกระทำเพียงแต่บอกว่าเมื่อผู้ฟ้องไม่มีอำนาจฟ้องคดีก็ถือว่าจบ ที่ผมหยิบประเด็นนี้ออกมา เพื่อให้พี่น้องเห็นนะครับว่าผมเคยพูดก่อน ที่จะมีคำพิพากษาเพื่อให้พี่น้องได้ติดตามว่ากรณีนี้จะออกมาสามอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือยืนยืนตามศาลอุทธรณ์อย่างที่สองก็คือ ยกฟ้องอย่างที่สามก็รอลงอาญา นี่เราวิเคราะห์ในฐานะที่ผมพอจะเรียนกฎหมายมาบ้าง แต่สุดท้ายก็ออกมาในยกฟ้องแบบนี้ ผมพูดเรื่องนี้เพื่อให้พี่น้องเปรียบเทียบว่า ถ้าประชาธิปไตยจริงกฎหมายต้องแก้ให้อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน เพราะว่าการเลือกตั้งประเทศชาติเสียหายประชาชนเสียหายไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ไม่ใช่ลักวัวในกอในขอ ฉะนั้นเป็นการ โกงทรัพย์สินของประเทศหรือว่าการทุจริตแบบนี้ประเทศเสียหายประชาชนเสียหายไหมถ้าเป็นจริง เสียหายใช่ไหมครับพี่น้อง อ้าวเสียหายเหมือนกันในทำนองเดียวกับการที่ มาตราหกสิบแปด เห็นไหมครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ว่าประชาชนถ้าใครจะมาล้ม ล้างรัฐธรรมนูญโดยไม่เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญหรือล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาชนจะฟ้องศาลเองก็ได้ หรือจะนำเรื่องขึ้นสู่อัยการก็ได้ เห็นไหมครับพี่น้องซึ่งศาลมีคำวินิจฉัยหรือมีคำพิพากษาชัดเจนว่าประชาชนฟ้องศาลเองก็ได้ศาลรัฐธรรมนูญ หรือจะไปร้องทุกข์อัยการให้อัยการฟ้องก็ได้ พี่น้องเห็นไหมครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นประโยชน์กับประชาชนใช่หรือไม่ อ่าดีกว่าใช่ไหมเป็นความก้าวหน้า ฉะนั้นเรื่องอื่นๆถ้าไม่ว่าคดีอะไรซึ่งผมเคยเสนอตลอดว่าการโกงการทุจริตของประเทศนี้ ต้องแก้กฎหมายให้ประชาชนเป็นผู้เสียหายโดยตรง ถ้าประชาชนเห็นใครโกงอบตเทศบาลอบจสสสวรัฐมนตรี ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจปลัดประชาชนฟ้องได้เลยประชาชนเป็นเจ้าของประเทศเพราะประชาชนเป็นเจ้านายจะได้จัดการพวกขี้โกงให้สิ้นแผ่นดินใช่ไหมพี่น้อง เพราะนั้นเวลาเราไปร้องตำรวจมันว่าไงล่ะตำรวจก็พวกพวกใครอ่ะ อ่าตำรวจก็พวกรัฐบาลไปร้องอัยการเหรอ อัยการก็พวกรัฐบาล เราเห็นไหมครับคดีคุณถวิลเปลี่ยนสี นายกบอกว่าเดี๋ยวต้องศึกษาอัยการก่อนว่าจะอุทธรณ์ยังไงเห็นหรือเปล่า ดังนั้น เราเห็นชัดเจนนะครับว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นประชาธิปไตยที่สุดในโลกและเป็นประโยชน์กับคนไทยทั้งแผ่นดินไม่ว่าใครจะอยู่ตรงไหน ไหนเถียงมาสิ เราไปหาอัยการอัยการสูงสุดไม่ฟ้องเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง ในกระบวนการการทุจริตมันก็ ซื้อกันได้นี่ วิ่งเต้นกันได้นี่ แล้วเมื่อสองสามวันนี้ คุณอภิสิทธิ์พูดบอกว่า นายกทำไมไม่ห้ามปราม พอมีหน้ากากขาวหน้ากากแดงก็มีขึ้นมาทันทีดูดิ มันชอบเลียนแบบพี่น้องนะ มันชอบเลียนแบบชอบเอาแบบเลียนแบบมีมือตบก็มีตีนตบ ดีนะมันเรามีหน้ากากขาวมันมีหน้ากาก แดงมันไม่มีตูดแดงขึ้นมานะ มันมันมันยังเอาเสมอกันนะยังพอใช้ได้มันคิดไม่ทัน หรือถ้าพอผมพูดดีมันดีพวกพวกนี้มันจะมีตูดแดงไปอีกก็แน่ มันไม่ยากก็ทำเป็นง่ามสวมหน้าเข้าไป มันหน้าเป็นตูดไปเลยทีนี้ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันคิดคิดอะไรไม่เป็น อภิสิทธิ์บอกว่านายกทำไมไปให้ท้าย ทำไมไม่ห้าม <laughs> ทุกคนพี่น้องบอกนายกชอบให้ท้าย <laughs> แต่ความจริงอย่างนี้ พี่น้องจำได้ไหมว่าไอ้มีคนกลุ่มหนึ่งไปชุมนุมที่หน้า ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วไปขับไล่รัฐธรรมนูญไปแจ้งความรัฐธรรมนูญ เมื่อผู้สื่อข่าวไปถามนายกว่าทำไมไม่ห้ามนายกบอกว่าเป็นไปตามระบบประชาธิปไตย เท่ไหม มีประชาธิปไตยที่ไหนล่ะครับประชาชนไปขับไล่ ศาล มีที่ไหน เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมพูดตลอดว่ายอมรับ ยอมรับคำตัดสิน เพราะต้องการให้ทุกอย่างมันยุติ ดังนั้นถ้าเป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยมันไม่มีเรื่องหรอกครับพี่น้องโดยเฉพาะการเป็นรัฐบาล เช่น จะกู้เงิน สองจุดสอง ล้านจะกู้ไปทำอะไร ก็แถลงมา เพราะมีสื่อสารมีวิทยุเยอะแยะไปหมด เอ้าควายที่ไม่เห็นด้วยก็ให้โอกาสเขาไปนั่งเถียงกัน ใช้สติใช้ปัญญาคุยกันอย่างผู้รู้อย่างนักปราชญ์ควายที่ไม่เห็นด้วยว่ายังไงก็ว่ากันไปเถียงกันไปพูดเวลาเท่าๆกันใช้เวลาสักสี่เดือนสามเดือนก็ไม่ได้สาย แล้วก็ลองถามประชาชนที่ประชาชนเห็นยังไงเพราะประชาชนได้ข้อมูลทั้งสองด้าน เอายังไงก็เอาอย่างนั้นก็จบ แต่ไม่ใช่นั่งโฆษณาชวนเชื่ออยู่ฝ่ายเดียว มีโอกาสใช้สื่อมาก นะครับเปิดช่องนู้นเปิดช่องนี้มีของช่องตัวเองด้วยช่องรัฐบาลด้วย บิ้วอยู่ฝ่ายเดียว คนได้รับข้อมูลฝ่ายเดียวผมไม่โทษนะครับ เมื่อกรอกหูทุกวันทุกวันน่ะโกหกทุกวันจน ตัวเองที่โกหกก็นึกว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะ เพราะเสียงมันเข้าหูทุกวัน ดังนั้นประชาธิปไตยจริงๆมันไม่ต้องไปทะเลาะกัน เห็นด้วยไม่เห็นด้วยความเห็นที่แตกต่างกันถ้ายึดประโยชน์ส่วนรวม